สวัสดีนะครับผมพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ Phou รถมือสองนะครับหรือว่าใหญ่ เอ็น พี Auto Trade นะครับผม วันนี้ผมก็อยู่กับ Ford Everest นะครับผมคันนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ นะครับผม สวยมากๆเลยนะครับ ปี สองพันสิบเก้า ยี่สิบ นะครับผมเดี๋ยวไปได้ดูกันเลยนะครับ เริ่มจากกระจังหน้านะครับ เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นโลโก้ Ford ใหญ่นะครับ ฝากระโปรงก็จะมีคำว่า Everest ติดมาให้แล้วนะครับผมสวยงามนะครับ มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับ เป็นสีพิเศษด้วยนะครับ สีนี้นะครับ โคมไฟนะครับ ติดครอบดำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยใสนะครับโคมไฟ ส่วนคิ้วล้อนะครับ เป็นคิ้วสามนิ้วนะครับ ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมพร้อมใช้งานได้เลยครับ ส่วนปียางนะครับ ผมเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ผมล้อแม็กสวยใสไม่มีรอยเลยนะครับ ซุ้มล้อนะครับ สวยใสนะครับ ตรงบังโคลนหน้าก็จะมีคำว่า Everest ให้ตัดกับโครเมียมนะครับ สวยเลยนะครับ หัวกระจกนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ สวยงามเลยนะครับ ผมพลาสติกอะไรพวกนี้นะครับ ไม่โทรมเลยนะครับ สวยนะครับ ข้างในนะครับ ผมเป็นภายในสีดำนะครับ ผมสวยมากๆเลยนะครับ นี่เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่น โลนะครับ ผม โคตรบ้าเลย <laughs> เลขไมล์ สามหมื่น โลนะครับ บ้าจริงๆเลยนะครับ ภายในสวยใสนะครับ ผม นี่นะครับ พวกระบบอะไรพวกนี้นะครับ ไม่แตกไม่หักนะครับ สวยงามเลยนะครับ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ผมเบาะคนขับ แล้วก็ ตรงประตูนะครับ สวิตช์อ่าเป็นระบบกระจกเลื่อนไฟฟ้านะครับ ผม อุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูประตูหลังกันดีกว่านะครับ นี่นะครับ ผม เบาะคนนั่งหลังนะครับ สวยใสนะครับ แผงประตูนี่กริบเลยนะครับ ไม่มีรอยเลยจริงๆนะครับ นี่ นี่นะครับ ผมภายในสวยมากๆเลยนะครับ ตั้งจากอ่าผมได้ดูมายังไม่มีตำหนิเลยนะครับ เนี่ย ล้อหลังนะครับ ผมสวยนะครับ ผมนี่ไม่มีตำหนิเลยนะครับ ถัดมาล้อฝั่งนี้นะครับ นี่สวยนะครับ อันนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ผม เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้เลยดีกว่า ฝั่งนี้สวยงามนะครับ ผม ประตูกิฟเลยนะครับ ข้างใน ประตูหลังก็กิฟนะครับ ผม ไม่มีตำหนิเลยนะเนี่ย <laughs> ต้องบอกว่าสวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันเลยนะครับ ไปแบบเร็วๆเลยนะครับเนี่ย ผมทำคลิปอายาวไม่มีคนดูนะ ผมก็เลยทำคลิปสั้นนะ อึ๊บ ห้องเครื่องนะครับ ผมสวยใสนะครับ ผมไม่มีตำหนิเลยนะครับ หัวน็อตนะครับ เดิมนะครับ ผม ไม่แกะขยับนะครับ ฝั่งนู้นเหมือนกันนะครับ ผมเดิมนะครับ ก็จะมีคำ อันนี้นะครับ โลโก้ฟอร์ดเลยนะครับ ตรงฝากระโปรงนะครับ เดิมทั้งคันนะครับ ราคานะครับคันนี้ ไม่โฟกัสอีก ห้องเครื่องสวยใสนะครับ นี่เป็นไงครับห้องเครื่อง ไม่แตกไม่หักใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับที่ท่านใดนะครับที่ชื่นชอบก็สามารถทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ได้เลยนะครับ หรือสะดวกติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ผมก็ได้นะครับ ศูนย์ หก สาม สี่ หก สอง ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง นะครับผมน้องใหญ่นะครับผม สำหรับพี่ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะครับผม โปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ผ่อนดอกเบี้ยต่ำด้วยนะครับผม โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าพี่ท่านใดสนใจก็ inbox มาได้เลยนะครับ หรือทิ้งเบอร์ไว้ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ